จริงๆแล้วการที่เราบอกว่าเราไม่มีเงินเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้วางแผนการเงินมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าเราเลยไม่มีเงินหลายคนบอกว่าไม่มีเงินแล้วจะเริ่มวางแผนทางการเงินยังไงเราควรเริ่มจากการวางแผนที่จะมีเงินก่อนเพราะว่าการที่เราไม่มีเงินมันมาจากการที่เราไม่ได้วางแผนการเงินมาก่อนหน้านี้ไงฮะหลายคนอ่ะวนเวียนอยู่กับปัญหาทางการเงินเดิมๆพอมีรายได้เข้ามาใช้จ่ายจ่ายหนี้ไปตอนปลายเดือนขาดสภาพคล่องก็วนกลับไปกู้ใหม่กลับไปผ่อนบัตรเครดิตใหม่พอหนี้ใกล้ๆจะหมดก็จะมีเหตุจำเป็นให้เราต้องกู้ใหม่มีเหตุจำเป็นให้เราต้องกลับไปผ่อนใหม่มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยจนทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่ารายได้ของตัวเองเนี่ยไม่พอใช้อยากจะมีรายได้เพิ่มอยากจะมีรายได้เสริมการที่เราจะมีรายได้เพิ่มหรือว่ารายได้เสริมเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่อาจารย์ผมสอนว่าไม่ผิดมันไม่ได้แปลว่าถูกการที่เราจะมีรายได้เพิ่มหรือว่ารายได้เสริมเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ต้นเหตุของปัญหาทางการเงินจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากการที่เราไม่ได้วางแผนการเงินแบบเป็นระบบไม่ได้จัดสรรเงินแบบเป็นระเบียบ คนเราส่วนใหญ่ใช้เงินปนกันไปหมดเลยเวลาเราเนี่ยมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง มีเงินลูกจะเรียนก็เอาอันนี้อยากไปเที่ยวก็เอาเงินจากในก้อนนี้ จะผ่อนรถก็เอาเงินจากในก้อนนี้ แม่ป่วยก็จะเอาเงินไปจากก้อนนี้ทำให้เราไม่รู้ว่าเงินจริงๆแล้วเรามีอยู่เท่าไหร่สำหรับในการทำแผนแต่ละแผน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีเงินอยู่กองหนึ่งกองรวมกันอะแล้วจะหยิบจะใช้อะไรก็หยิบจากกองกองนี้ มันเลยทำให้เรามีปัญหาทางการเงิน อยากให้เรานึกภาพเหมือนเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้การที่เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วสินค้ามันวางกองรวมกันแบบสเปะสปะไปหมดอุปโภคบริโภครวมกันไปหมดเลยมันก็ทำให้เราเนี่ยหาของยาก กับซูเปอร์มาร์เก็ตในปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเขามีการจัดหมวดหมู่แบบเป็นระบบเป็นระเบียบ ทำให้เราเนี่ยหาของง่ายเรารู้ว่าเราต้องการอะไรเมื่อเรารู้ว่าเราต้องการอะไรเราจะรู้ว่าเราต้องเดินไปที่ช่องไหนเพื่อที่จะหยิบของที่เราต้องการได้ง่ายพนักงานที่เติมสต็อกก็จะได้มาเติมแบบถูกที่ถูกตำแหน่งของมันอย่างเงี้ย การวางแผนการเงินก็ไม่ต่างกันเพราะว่าการวางแผนทางการเงินเนี่ยมันคือการจัดสรรเงินอย่างเป็นระบบตามเป้าหมายทางการเงินหรือตามความต้องการในการใช้เงินในแต่ละแผนการซึ่งคนเราเนี่ยมันจะมีแผนการอยู่ไม่กี่แผนเหมือนเหมือนกันครับเราสามารถแบ่งแผนการเงินหรือแบ่งความต้องการในการใช้เงินเนี่ยออกเป็นหกแผนแบบนี้ครับ แผนที่หนึ่งที่เราควรจะต้องมีเลยเนี่ยก็คือเรื่องของเงินสำรองฉุกเฉินเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยมันคือเงินที่จะช่วยให้เราผ่านเหตุฉุกเฉินในชีวิตไปได้โดยที่แผนการเงินของเราหรือว่าเป้าหมายในอนาคตของเราเนี่ยไม่สะดุดหรือว่าล้มลงครับ การการเงินเอาไว้สำหรับเหตุฉุกเฉินเนี่ยเป็นแผนที่จำเป็นมากๆสำหรับทุกๆคนผมอยากให้เรานึกถึงเหมือนเหมือนยางอะไหล่ยางอะไหล่รถเนี่ยที่อยู่หลังรถเราเนี่ยมันก็มากับตัวรถยนต์นี่แหละครับเวลาเราจะเดินทางไปสักที่ที่หนึ่งอ่ะแล้วเราเกิดอุบัติเหตุยางแตกเกิดขึ้น การที่เรามียางอะไหล่ไม่ได้แปลว่าเราต้องการที่จะเกิดอุบัติเหตุแต่เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้ว เรายังสามารถไปต่อในเป้าหมายของเราได้โดยที่เราอาจจะเสียเวลานิดหน่อยแต่ไม่ทำให้การเดินทางของเรานั้นล่มลง มันทำให้เราเดินทางต่อไปได้ แผนที่สองที่เราควรจะมีคือแผนเกษียณอายุ การที่เราวางแผนเกษียณอายุเนี่ยมันเป็นการสร้างความมั่นใจและความมั่นคงให้กับชีวิตของเราคำว่าความมั่นคงที่คนชอบพูดถึงอ่ะมันหมายความว่าอะไรเวลาเราอยากจะสมัครงานเราอยากจะมีรายได้ที่มั่นคง แล้วความมั่นคงมันคืออะไรอ่ะความมั่นคงมันคือการที่เราได้รับเงินเดือนสม่ำเสมอถูกไหมในวันที่เรายังทำงานอยู่ แล้วมันจะดีแค่ไหนถ้าเรายังได้รับเงินเดือนสม่ำเสมอในขณะที่เราไม่ได้ทำงานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นคงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะฝากไว้ ผมไม่อยากใช้คำว่าไม่สามารถแต่ผมจะใช้คำว่าเราไม่ควรที่จะฝากไว้กับบริษัทหรือว่ารัฐบาล เราควรจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราเองด้วยตัวเราเองครับส่วนแผนที่สามคือแผนเอาไว้สำหรับการเรียนรู้และการศึกษาสำหรับคนมีลูกก็อาจจะเอาเงินส่วนนี้เอาไว้จ่ายค่าเทอมลูกหรือเป็นทุนการศึกษาให้บุตรแน่นอนครับว่าราคาของความไม่รู้เนี่ยมันจะแพงกว่าราคาของความรู้เสมอผมเคยสมัครงานเคยเรียกเงินเดือนไป สี่หมื่น บาทแล้วเขาบอกว่าจะติดต่อกลับมาแล้วก็นี่เจ็ดปีแล้วก็ยังเงียบอยู่เลยนี่จะเปลี่ยนเบอร์ยังไม่กล้าเปลี่ยนเลยกลัวเขาติดต่อกลับมาแล้วไม่เจอเราถ้าผมคิดกลับกันอะถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการแล้วเราจะจ้างใครด้วยเงินเดือน สี่หมื่น เราจะให้เขาทำงานอะไรบ้างเพราะผมคิดอย่างนี้กับตัวเองอะผมก็เลยรู้สึกว่าผมต้องมีทักษะอะไรบ้างที่คู่ควรกับเงิน สี่หมื่น เอาเวลาเอารายได้บางส่วนเนี่ยไปเรียนเพิ่มไปพัฒนาตัวเองเพิ่มกับเงินที่เราต้องการจะมีอันนี้คือเงินสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองครับช่องที่สี่คือช่องของการลงทุนผมจะเรียกช่องนี้ว่าเอาไว้คว้าโอกาสดีๆในชีวิตทุกวันนี้เราอยู่ในวิกฤตโคโรนาไวรัสทำให้เศรษฐกิจตกต่ำหุ้นก็ลงหุ้นหลายตัวเนี่ยโหเรารอมันลงมาเป็นปีๆมันก็ไม่ลงมาให้เราสักทีหนึ่งแต่วันนี้หุ้นลงแล้วแต่ถ้าเราไม่มีสภาพคล่องเราไม่มีเงินที่จะซื้อมันหรือไม่มีเงินที่จะคว้าโอกาสดีๆแบบนี้เราไม่รู้หรอกครับว่าโอกาสไหนจะเป็นโอกาสที่ดีหรือว่าโอกาสที่ไม่ดีแต่ถ้าโอกาสดีก็ดีไปแต่ถ้าโอกาสไม่ดีอย่างน้อยเงินก้อนนี้มันถ้ามันจะเจ๊งมันก็จะเจ๊งแค่เงินก้อนนี้มันจะไม่ส่งผลกระทบไปยังเงินเกษียณหรือว่าเงินที่เอาไว้จ่ายค่าเทอมลูกแผนที่ห้าคือแผนสำหรับการที่เราการเงินเอาไว้สำหรับการท่องเที่ยวหรือว่าการให้รางวัลชีวิตกับตัวเองการพาตัวเองออกไปกินของอร่อยเงินในช่วงนี้ผมคงไม่ต้องสอนว่าต้องใช้ยังไงแต่ที่เราควรจะรู้คือเรามีสิทธิ์ใช้เท่าไหร่มากกว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะใช้เท่าไหร่เราจะใช้มันเกินตัวเมื่อเราใช้มันเกินตัวเราก็จะกลายเป็นหนี้เงินช่องนี้ก็เป็นเงินที่เราควรที่จะกันเอาไว้แบบระมัดระวังครับเงินช่องสุดท้ายครับคือเงินช่องที่หกเราควรที่จะมีเงินส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับการให้หรือว่าการกุศลครับแน่นอนครับว่าการให้หรือว่าการทำการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกันได้วันหนึ่งที่เราเดือดร้อนเราก็ต้องการความช่วยเหลือจากใครบางคนและถ้าใครบางคนที่ช่วยเหลือเราแสดงว่าเขามีเงินส่วนหนึ่งสำหรับการช่วยเหลือเราจะดีแค่ไหนถ้าเรามีเงินโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะคืนเงินเราหรือไม่คืนเงินเราถ้าเขาไม่คืนเงินเรามีเหตุจำเป็นที่เขาไม่สามารถคืนเงินเราได้เนี่ยแผนการท่องเที่ยวหรือว่าแผนการลงทุนทุนการศึกษาหรือว่าเกษียณของเราจะไม่ล้มหรือว่าจะไม่ขัดสนนะนี่คือการการเงินเอาไว้สำหรับการช่วยเหลือเพราะว่าจริงๆคนไทยมีนิสัยอย่างหนึ่งคือคนไทยใจดีอ่ะและมักจะใจอ่อนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าเอ็นดูเขาเอ็นเรามักจะขาดเสมอเพราะว่าเราไม่ได้การเงินส่วนนี้เอาไว้เรามีแต่อยากจะช่วยแต่เราไม่รู้ว่าเราสามารถจะช่วยได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยการแบ่งเงินแบบเป็นระบบจะช่วยให้เรา วางแผนทางการเงินง่ายขึ้นครับและการจัดสรรเงินง่ายขึ้นแล้วถ้าใครที่ยังมีหนี้สินอยู่นะครับผมแนะนำอย่างนี้ว่าหนี้ที่เรามีเนี่ยเกิดจากการใช้เงินในช่องไหนที่มากเกินไปเราควรที่จะเอาเงินช่องนั้นอะมาเป็นตัวจ่ายหนี้ครับเช่นวันนี้ถ้าเราเที่ยวมากเกินไปทำให้เราเป็นหนี้เราก็ควรเอาเงินท่องเที่ยวมาจ่ายหนี้เราไม่ควรไปเอาเงินเกษียณมาจ่ายหนี้หรือว่าวันนี้ถ้าเราช่วยเหลือคนอื่นแบบพ่อแม่เราไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาลท่านไม่ได้มีประกันสุขภาพเอาไว้สวัสดิการบริษัทก็ไม่มีแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลต้องมีค่าใช้จ่ายเราในฐานะลูกก็ต้องดูแลท่านโดยการที่เราต้องจ่ายเงินของเราออกไปทำให้เราอาจจะต้องเป็นหนี้ไปยืมใครเข้ามาหรือว่าหมุนเงินไม่ทันเราก็ควรเอาเงินที่อยู่ในช่องของการช่วยเหลือเนี่ยมาจ่ายหนี้ที่เกิดจากการช่วยเหลือแต่ถ้าคุณมีหนี้เยอะเหลือเกินและอยากจะปิดหนี้เร็วๆเนี่ยบางทีคุณต้องสละบางช่องสละบางแผนการเพื่อที่จะมาปิดหนี้เร็วคุณอาจจะงดเที่ยวไปก่อนช่วงนี้เพื่อที่จะมีอิสรภาพทางการเงินคือคุณหมดหนี้บางทีการปิดหนี้เนี่ยอาจจะเป็นรางวัลชีวิตที่ดีกว่าการท่องเที่ยวก็ได้คุณอาจจะขยับเวลาในการลงทุนไปก่อนเพื่อที่จะปลดหนี้แล้วคุณค่อยลงทุนหลังจากคุณไม่มีหนี้แล้วก็ได้แต่มีอยู่สองแผนการครับที่ผมไม่แนะนำให้คุณเอามาปิดหนี้หรือว่าสละเพื่อมาเอามาปิดหนี้นั่นก็คือแผนการสำหรับเงินฉุกเฉินและแผนการสำหรับเกษียณของตัวเองเงินฉุกเฉินเนี่ยมันคือการรักษาสภาพคล่องในปัจจุบันเกษียณอายุคือการรักษาสภาพคล่องในอนาคตครับสุดท้ายเนี่ยเมื่อคุณสามารถที่จะวางแผนการเงินแบบเป็นระบบได้แล้วเนี่ยคุณก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะหาอะไรทำเพิ่มเพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มได้เพื่อที่ความกดดันทางด้านการเงินเนี่ยจะไม่บดบังความคิดสร้างสรรค์ของคุณครับแล้วถ้าคุณอยากได้แรงบันดาลใจในการออมเงินหรือการวางแผนทางการเงินนอกจากเพจ Facebook เรายังมีช่อง YouTube ให้คุณสามารถติดตามกด Subscribe เราเพื่อให้คุณไม่พลาดเนื้อหาทางการเงินในคลิปต่อๆไปครับ แล้วถ้าใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน inbox หาเราหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์เราได้เลยนะครับและนี่คือการเตรียมพร้อมเพื่อเข้าสู่ยุคใหม่ยุคที่คนหาเงินเก่งจะลำบากกว่าคนที่บริหารเงินเป็นขอบคุณครับ